เอาโตตากแดด
จ้ะ
งมเอา
ทอด แต่ว่าเอาเปลือกไปขายให้พ่อค้า
จ้ะ ค่ะ เพิ่นจะ
โลสิบห้าบาท
จ้ะ เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดอิหยังบ่รู้
เฮ็ดปูนเคี่ยวหมากวะเอ
อ๋อ
อ
หนูก็บ่รู้
โอ้พี่น้องเบิ่งเด้อ
อืมหอยเพิ่นเนาะ หอย
ผมเบิ่งแน่ผมเบิ่งแน่ไอ้หอยเปลือกเนี่ย
หอยหอยหยังนี่หอยหอย หอยกรอบบ่หอย
ให้กราบครับ
หอยกาบหอยกาบ
หอยกาบ โอ้ เพิ่นได้ไปเฮ็ดเครื่องประดับเด้อ
เขามาเฮ็ดไอ้พวกนั้น
เฮ็ดปูน
เออ
ทับทนพวกกันนะตาลปัดนั่นตามมันน่ะ
เออ
อ
อ๋อ เอาไปหลอม เอาไป
ืม
บดบ่ครับ
เอาไปเผาบด
ปาดที่เขาประดับวัด
แม่นครับพวกประดับบัตรพวกประดับตู้ประดับหยังเครื่องอยู่นั่นแหละ
อันนี้มันเป็นหอยทราย
อืม
ครับ
ย้อม
อัน
หอย
สี
นี้ก็หอยทรายนะครับเนาะ
ทราย อ๋อ
จักโลครับนี่
อันนี้ก็ประมาณโลนี่มั้งโลกว่าอยู่เกือบสองโลมันหนักเดะ
อืม โอ้ เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง ของแท้ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีถุงใส่ป่ะครับ
นี่ครับ ว่าหั้นเพิ่นสอนฮอดกุ้งเด้อ
ใส่ป่ะครับเนี่ย
เออ
มาหานี่ประจำบ่จ้ะ
อา
ครับ
จ้ะ
มาประจำละ
ไม่
บ้านอยู่ใกล้ๆนี่
ครับ
บ้านนี้นะครับบ้านเดียวกันนี่แหละครับ
บ้านบ้านเดียวกันนี่นะครับ
เออ
ถุงมีอยู่จ้า ถุงมีอยู่
โอ้ มีถุงพร้อมนะครับ
ถุงถุงมีอยู่ถุงมีอยู่
เดี๋ยวเพิ่นสิซื้อเด้อครับเนี่ย
ถุงมีอยู่จ้าถุงมีอยู่
พี่น้องมาแต่ร้อยเอ็ดครับ
โอ้
เออ เพิ่นก็เลยอยาก ก็เลยเอิ้นควักว่าหั้น นี่ครับ สด ๆ ครับ
มันอยากอันนี้แน่คนมางุ่มหลาย
อันนี้งมเราก็ไป เราก็ไปงมในฝั่งในหยังมานี่บ่ครับ
งมน้ำสาย
ฟัง ต้นเดือนของหันมันก็หลายอยู่แล้วพวกนี้มัน
ในทรายจั่งซี้อ๋อ โอ้ นี่ได้หลายปานนี้เลยบ่ครับ
จับ
จิ้มก้อยเลยครับ
อันนี้คือเอาแต่เปลือกมันบ่
จิ้มแล้วครับก้อย
แม่นเพิ่นสิเอาแต่เปลือก
อ๋ออันเนื้อเนื้อที่แกะ
สดๆเลยก้อยดิบ
เดี๋ยวก็นำไปแดก
เอาไปแกะออกต่างหากบ่
เอาไปต้ม
ก้อย
ต้ม
ต้มก่อน
ดิบแซ่บ
ต้มออก
เดี๋ยวมันสิอ้า
ยำไม่เป็นพอสอบ
ผู้เพิ่นอยู่นำซุมื้อเพิ่นก็กินดู๋นะครับเนาะแต่ถ้า
ครับกินดูแล้ว
ถ้าผมเห็นเนี่ย โอ้ มันอยากอยู่ครับ
นี่แซ่บนี่
แซ่บนี่
หอยไส้
หอยทรายหอยทรายนะครับ
มันสิอยู่จั่งซี้
นี่ครับ เอาไปเบิ่งครับเป็นหอยเบิ่งเอื้อยเพิ่น
ข้อยสิงมหาสิ
ครับ นี่ครับกว่าสิได้ คือ
นี่
คือมันสิมีตลอดอยู่ใน ในฝั่งบ้านเราเนาะ แสดงว่ามันสมบูรณ์เติบเนาะครับ
ครับ
มันสิเป็นจั่งซี้
ครับ
สมบูรณ์
ครับ นี่ครับพี่น้อง อยู่ริมมูลครับ อยู่ที่บ้านหัวนา ตำบลหนองแก้ว อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ
มันสิอยู่นำทราย
แม่นครับ คันไหลไปพู้นก็ไหลไปลงโขง คันไหลไปนี่ก็ไหลไปราศีนะครับ เฮ้ย ทางไหนเป็น อันนี้เป็นรา เข้าเมืองนะครับเนาะ
ครับ
แต่ทางนี้เป็นรา อุบลนะครับ <laughs> ของแท้ครับพี่น้อง
มือหอยเลยนี่
เอาใส่ถุง โอ้ เสียงสด ๆ เลยครับ ของแท้ครับ ของแท้
ไปเฮ็ดมันสิได้พอ
โห
โอ้ นี่น่ะ
กินบ่
ครับเพิ่น งมบ่หั้นนะนี่คราวเดียว
เอองมข้าวเดียว
ครับ ข้าวเดียว
เออ
อ่า
สมบูรณ์ของเพิ่นเด้อครับ
โอ้ขอแต่ว่าดูฮะสอบยังนั่น
บักหอยจ้ะ
บักหอยเพิ่นเอาขายเปลือกเด้อครับนั่น
เกลือไปใส่
เอาตัวมันเอาไปใส่ค่ะ
ตรงนั้นมันก็มักตากแดดเดียวทอด
อโอ้
เอาไปพัด
เออ เข้าท่าๆ
เอาไปพัดกะเพราก็ได้
เออเอากะเอาเอาไปขายจังไดอะ
ของแท้ของแท้พู้นเพิ่นลงคราวเดียวได้ ได้ ได้ ได้เนาะ
โลละ
อันบ่เบาบ่
ของแท้ครับ
เนี่ยเปลือกมัน
สุดยอด สุดยอดครับบรรยากาศ
นี่นี่มีคนมางมบางหันเนี่ย
อ๋อบ่
งมอีกก็ได้วะ
อืม
โอ๊ย
เอ๊ะอย่าลงเดี๋ยวลง.
ได้อยู่